สวัสดีชาว Reborn ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับปื้มสเต็กเกมโมบายกันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกมเดิมครับ Hitman Reborn นะใครยังไม่ดูคลิปเมื่อเช้าหรือคลิปเมื่อวานนะครับไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นคลิปฮิบาริร่างอนาคตนะครับแล้วก็เป็นคลิปรหัสแจกโค้ดนะแจกของรางวัลนะของดีๆมากมายอย่าลืมเข้าไปดูคลิปผมด้วยนะฮะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องนี้เพื่อไปสู่หมื่น sub กันนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณมากเลยนะครับทุกกำลังใจทุก subscribe นะขอบคุณมากๆจริงนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆโอเค วันนี้นะครับอย่างที่ปกคลิปได้บอกไปเลยนะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธี เสริมการ์ดของเจ้าฮิบารินะครับ แบบบางคนแบบเอ้ยได้ฮิบาริมาแล้วจะทำอะไรดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมก็เพิ่งได้มาในวันนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับแบบคนที่แบบไม่ค่อยรู้อะไรเลยสักเท่าไหร่เลยนะ <coughs> โอ้ยมันจะไม่สบายสำหรับใครที่รู้แล้วก็อาจจะแบบดูเพิ่มเติมความรู้เผื่อว่าเป็นความรู้ใหม่ๆละกันเนาะ โอเคนะครับนี่ครับฮิบาริเคียวยะนะครับประธานนักเรียนนะครับของโรงเรียนนะฮะตัวนี้เลยนะครับโจมตีระดับ S นะครับก็ถือว่าเป็นสูงสุดเลยนะครับป้องกันระดับ C ค่อนข้างกระจอกนะฮะแล้วก็ HP ระดับ B ถือว่าโอเคนะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตีแล้วสตันเยอะมากๆเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะแบบไปเล่นกันแล้วเนาะไม่อะไรมากไม่รีวิว skill แล้วกันเนาะวันนี้จะมาพูดถึงเสริมการ์ดพลังนะครับ แต่อย่างแรกเลยที่แบบจะทำให้พลังฮิบาริมันสูงขึ้นเนี่ยแบบทุกตัวละครแหละให้กดมาตรงช่วยเหลือนะ <coughs> ขออภัยนะครับเหมือนจะไม่สบายเลยนะก็ไอบ้างนะเพื่อนๆอย่ารำคาญกันเลยเนาะโอเคนี่ก็ต้องมาอัพตรงนี้ให้เยอะๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อัพตรงนี้นะครับว่ากดอัพไปนี่อัพไป ตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ยจะเพิ่มโจมตีนะผมอัพไป 1,000 นะเนี่ยโจมตีก็จะบวกขึ้นเนี่ยเป็น60แล้วเห็นไหมมันจะบวก12 12 300เนี่ยก็ขึ้นตามปกติเลยอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปนะครับคือการ์ดเสริม นะครับผมใส่เป็นรูปแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเนื่องจาก การ์ดมันไม่ค่อยมีแล้วตัวหลักผมไม่ได้ใช้ฮิบารินะตัวหลักผมใช้ตัวอื่นนะแต่ทำยังไงให้ฮิบาริมันเก่งเนี่ยมาดูตรงนี้ครับ trick ทุกตัวเลยของตัวละครเลยไม่ว่าจะตัวละครไหนก็ตามนะดูครับกดมาตรงแนะนำ เห็นไหมนี่เลยแนะนำการ์ดเสริมครับ2นักดาบฝีมือฉกาจนะครับก็นี่เลยผมมีแล้วเห็นไหม ผมมีแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆมาดูอีกส่วนหนึ่งครับ ตำแหน่งเห็นไหมมันจะระบุตำแหน่ง2นะครับควรใช้เพิ่มพลังโจมตีตำแหน่ง4ตำแหน่ง5อะไรก็นี่ตามนี้เลยนะครับเพิ่มพลังโจมตี critical damage นะครับถ้าพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะสำหรับสูตรอื่นนะครับก็มันใช้ได้หลายสูตรแหละที่จริงอ่ะนี่แล้วก็ตรงนี้นะเห็นไหม สถานะชุดเซตที่เปิดใช้งานนะครับมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราการ์ดเรามี2อันซ้ำกันนะฮะเห็นไหมเราใส่2อันมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้นะครับเพิ่มพลังโจมตีโอ้โห สุดยอดเลยนะทุกคน เห็นไหมอย่างผมนะครับใส่ไอ้นี่นะ นี่2นักดาบฝีมือฉกาจนะครับเป็นโจมตีนะฮะบวก54เลยนะครับก็เยอะมากๆเลยนี่ผมก็ใส่ไป แนะนำเฉยๆนะเพื่อนๆน่าจะมีการ์ดอะไรที่มันเข้าท่ากว่านี้แต่ผมหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ นี่แนะนำก็ใส่เพิ่มพลังโจมตีอะไรตามที่เขาระบุไว้นะตัวละครก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้แข็งแกร่งขึ้นแน่นอน 100% โอเคนะครับ นี่เลยโหโคตรเท่ฮิบาริเคียวยะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมจะมาบอกเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะตรงนี้เนี่ย เห็นปะไอ้ที่ผมมี5อันเนี่ยทุกคน นี่ มันหาจากโหมดสปาร์ต้านะครับเพื่อนๆเห็นปะสปาน่าพูดผิด <laughs> เนี่ยโหมดเนี่ยนะครับผมก็ไปดูได้นะฮะ เนี่ยไปเล่นไปอะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็มันเอาไว้ทำอะไรตรงนี้มันเอาไว้ร้านค้าครับเพื่อนๆนี่เอามาแลกได้เลยนะ นี่อย่างเรานะครับถ้าฮิบาริเนาะก็แลกไอ้นี่แนะนำว่าให้แลกซองนักดาบนะครับนี่ สุดยอดเลยแค่นี้โอ้โห5ดาวเก็บสะสม50ไปแลกซะ ทำให้ฮิบาริมันโหด ยกตัวอย่างเช่นซึนะของผมนะอาจจะไม่ค่อยเก่งอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็เอาความรู้มาบอกเท่าที่ผมเอามาให้ได้นะ ดูครับซึนะของผมพลังอยู่ที่ 25,000 นะครับก็เป็น3ดาวแล้วเพิ่งเปิดได้เมื่อคืนนะครับนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าผมใส่การ์ดเสริมอะไรบ้างนี่ผมว่าน่าจะโอเคแล้ว นี่เลยครับ นี่ ผมใส่เป็นเซตนี้นะใครอยากจะใช้ตามก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆมันจะอึดนะครับ HP จะอึดแล้วพลังโจมตีค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับบวก529นะครับดู ผมเน้นใส่นี่ครับเห็นไหม ใส่เป็นผู้พิทักษ์ในยามที่ต้องการนะครับก็คือการ์ดเสริมแนะนำของมันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แต่ตำแหน่ง4เนี่ยผมไม่ได้ตามที่กำหนดนะเนี่ยตำแหน่ง4มันให้เพิ่มพลังโจมตีนะครับแต่ผมได้เป็นเพิ่ม HP มานะก็ยังไม่ได้ตรงตามที่ต้องการสักเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคละ ส่วนอันนี้นะครับเพิ่ม HP นี่ผมบวกไป9แล้วค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับทุกคน อย่างที่บอกครับตรงนี้หามาจากไหนไอ้ตรงเนี้ย ก็เล่นสปาหน้าเนาะโหมดสปาหน้าขั้นสูงเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนี่โหมดนี้นะครับทุกคน อธิบายง่ายๆนะครับตามหลักการของช่องปื้มสเต็กเลยนะฮะก็จะประมาณนี้ครับเรื่องที่รู้ก่อนที่จะเล่นฮิบาริอัพฮิบารินะครับแล้วส่วนอีกอย่างนะเผื่อเพื่อนไม่รู้นะครับมาตรงอุปกรณ์ อุปกรณ์นี่ มาใส่สวมเสื้อผ้ากันซะนะ คือมันจะเพิ่มตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับนี่ HP 3,300 ให้ผมเพิ่มไป มันจะบวก 88 เลยนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ไปอัพกันสำคัญมากๆนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พลังตัวละครของคุณเก่งขึ้นนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ